สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกๆท่านนะครับผม วันนี้พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ที่ ห้าร้อยสิบ ครับผม ก็ได้พระมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี หนึ่งชุดนะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรสอบถามเราได้นะครับ ที่เบอร์นี้เลยฮะ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกครับผม พระรายการแรก เดี๋ยวผมนำเสนอพระรายการแรกครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะ นี่ฮะนำเสนอรายการแรกเลยหลวงพ่อเงิน นี่นะครับ ดู นี่ฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่ฮะ แล้วก็วรรณะผิวพรรณธรรมชาติความลึกความคม นี่ฮะ นี่ นี่ครับเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ฮะหุ่นเทียนแตก นี่ครับ แล้วก็นี่ฮะ จะมีเม็ด เรียกเม็ดอะไรเม็ดขี้เบ้านะครับ นี่ฮะ นี่เห็นไหม แล้วก็ดูนะครับ ความคมดูใบหน้าครับ นี่ฮะ พระดูคลาสสิกดีใต้ฐานนะครับ นี่ฮะ ใต้ฐานชัดเจนครับ ร่องรอยตะไบเก่าๆ นี่ แล้วพระเนี่ยคลาสสิกจริงๆ ดูนะครับ เห็นไหม โอ้โห ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ดูใบหน้าครับ นี่ครับ เอา สามร้อยห้าสิบครับผม ขออนุญาตเปิดที่สามร้อยห้าสิบนี่นะ นี่นะครับ เนี่ย ความเก่าเขามีอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมผมชัดดี เอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับ เอารายการที่หนึ่งนะครับผม ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองเป็นนี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระคงนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อตะกั่ว ตะกั่วแกร่งแข็งด้วยนะครับนี่ตะกั่วแข็ง นี่ครับ ตะกั่วแบบเหมือนคล้ายๆตะกั่วชินเงินน่ะ นี่ฮะเขามีความแข็งแกร่งด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าตะกั่วแบบ อ่า นุ่มๆนิ่มๆนะครับ นี่ครับ ตะเข็บข้าง นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่คือรายการที่สอง อันนี้รู้ที่หรือทราบที่จัดไปครับ นี่คือค่าความเก่าเขานี่ฮะ ตะกั่วนิ่มมาก อันนี้ผมก็ไม่รู้ที่เหมือนกันครับ ได้มาแบบเนี้ย นี่ฮะ แต่เป็นพิมพ์พระคงนะ ตะกั่วแข็ง นี่ฮะ เนื้อแบบสุดๆเลย นี่ตะเข็บข้างฮะ นี่ฮะ เอาสี่ร้อยครับ เนี่ยทราบที่จัดไปเลยนะครับ นี่ฮะ พระคงเนื้อตะกั่วเก่า รายการที่สอง ต่อไปรายการที่สามนี่เป็นพระปิดตาฮะ นี่ฮะ สายวัดหนองบัวนะครับ เมืองกาญเลยฮะ ดูนะฮะ เนี่ยทองเก่านะ นี่ครับ เห็นไหม เขาจะมีทองเก่าๆปิดอย่างเงี้ย เป็นหล่อฮะ หล่อเนื้อตะกั่วครับ ตะกั่วแก่ดีบุก ก็คือพระจะมีประหลอดนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม มองลึกๆเนี่ยจะเห็นประหลอดขาวๆ เนี่ย แล้วเนื้อเนี่ยนี่ครับไม่ใช่ว่าเนื้อแบบนะแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับนี่ฮะเห็นไหม เนี่ยซอกเนี่ยมีประหลอดขาวๆจั่วเลย นี่ตระกูลตระกูลหนองบัวนะครับเนี่ยหลวงปู่ยิ้มหรือหลวงปู่เหรียญนี่ฮะ พิจารณาดูนะครับให้พี่ๆได้พิจารณาดู เป็นพระปิดตาพิมพ์ชลูดครับนี่ฮะ เอาสี่ร้อยครับ ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยนะครับ รายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่ ที่สี่เป็น สมเด็จ ครับนี่ฮะ เขาเรียกสมเด็จพิมพ์ สังคตินะฮะสังคติ น่าจะสังคติหรือเกศบัวตูมนะครับผมว่าน่าจะเป็นเกศบัวตูมหรือสังคติ อันนี้ลองเทียบพิมพ์ดูครับเพราะว่าผม สมเด็จเนี่ยไม่ค่อยแม่นพิมพ์ครับแต่ได้สวยๆมาก็เยอะเหมือนกันนะ นี่ฮะเห็นไหม หูเขานี่ขึ้นเป็นสันเลย นี่เกศ นี่ครับ ดูด้านข้างเขา นี่ฮะ ด้านหลังธรรมชาติอยู่แล้วความเก่าเขาได้ ความสวยเม็ดมวลสาร นี่ฮะเห็นไหม สวยงามจริงครับผ้าเนี้ยนี่ฮะ เห็นไหมพลิกปั๊บเห็นไหมครับ นี่ฮะสวยจริง สมเด็จ โอ้โห เฮ้ยรายการที่สี่ เอาสี่ร้อยบาทอ่ะรายการที่สี่ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้าครับรายการที่ห้าเอานี่ดีกว่าครับ นี่ฮะ อันนี้เป็น นี่ครับ ลองพิจารณาดูครับว่าคืออะไรครับเนี่ยแกะด้วยเขี้ยวนะครับเขี้ยว ดูฮะนี่ร่องเลือด ของเขี้ยวนะครับเก่าไปเก่า ดูนะฮะ เห็นไหมครับฉ่ำมากเลย สุดยอดความฉ่ำเลยเห็นไหมครับนี่ฮะ แล้วดูนะครับเนี่ย คืออะไรครับ กุมารดูดลกหรือครับนี่ฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะความฉ่ำ ความเก่าเขานี่ฮะแล้วดูนะครับเห็นไหมครับ โอ้แล้วเนื้อนี่ฉ่ำจริงๆเขี้ยวนะครับ ไม่ทราบที่ ที่แกะเป็นศิลปะอะไรไม่รู้ครับแต่รู้ว่าเป็นเครื่องรางเก่าแน่นอนครับเนี่ย ลองเลือด อันนี้เอาเอาสี่ร้อยห้าสิบครับเขี้ยวแกะอย่างเงี้ย เห็นไหม อู้ฉ่ำมากแล้วเหลืองฉ่ำ เก่าคลาสสิกจริงดูนะฮะสี่ร้อยห้าสิบ นี่ฮะชอบใครชอบเครื่องรางนะครับจัดไปฮะสี่ร้อยห้าสิบรายการที่ห้านะ ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกนี่เป็น อ่า สมเด็จ เนื้อดำครับเนื้อดำ ดูนะครับ นี่ครับเนื้อดำครับไม่ธรรมดานะแล้วเก่าแห้งจริง นี่ฮะเห็นไหมมวลสารเขา อย่างเงี้ยโอ้โหพระน่าค้นหาจริงครับ เนี่ยสวยจริงๆแล้วเก่าจริงนะฮะพระเนื้อดำเงี้ย นี่ครับดูเห็นไหม คือพระเนื้อดำเนี้ยมีความเก่าธรรมชาติเขา นี่ครับเนื้อดำๆมีมวลสารด้วยนะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ครับค่อยๆไล่นะครับเห็นไหม โอ้พระสวยเดิมๆเลยฮะเนี่ย เนี่ยธรรมชาติเขาเห็นไหม มีขี้กระจงกระแจะด้วยครับนี่ฮะ นี่ครับเอาสี่ร้อยห้าสิบครับผมสมเด็จเนื้อดำ สวยงามมาก เนี่ยน่าค้นหา นี่ครับ จะเป็นวัดปราสาทหรือหลวงปู่ภู หลวงปู่ลำพูครับนี่ฮะเนื้อดำหายากนะฮะ นี่ครับลองพิจารณาดูครับนี่ครับ นี่คือผมสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อปราสาทเนื้อดำหรือว่าอาจจะเป็นหลวงปู่ลำพูเนื้อดำเงี้ย นี่ครับลองเทียบพิมพ์ดูครับเอาสี่ร้อยห้าสิบไปแล้วกันครับอ่ะรายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ด ที่เจ็ดเป็น นี่ครับสมเด็จ พินเส้นเส้นได้แขนกลมครับแล้วมีเนื้อหามวลสารจัดจ้านมากดูนะฮะเนื้อเขาเนี่ย มีเม็ดดำเม็ดแดงๆนี่ฮะเม็ดดำเม็ดแดงๆเม็ดมวลสาร ดูนะเม็ดขาวขุ่น ดูด้านข้าง โอ้โห นี่ฮะเกินคำบรรยาย อุ้ยดู นี่ฮะ ด้านหลังนะครับ เนี่ยลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะสมเด็จ เอาให้พี่ๆได้ดูแบบชัดๆจะๆไปเลยครับนี่ฮะ รายการที่เจ็ดนะเอาสี่ร้อยครับเอา นี่ครับสี่ร้อยบาท วันนี้ได้มาไม่ค่อยเยอะนะครับต่อไปรายการที่แปด ที่แปดนี่เป็นนี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อเงินครับนี่ฮะเนื้อเงิน นี่ครับเห็นไหม ดูจมูกตรงที่บี้ไปครับเนี่ยเนื้อออกเงินเลย แล้วดูนะครับเป็นพิมพ์นิยม นี่ฮะเราถอดออกมาได้สวยจริงๆครับเนี่ย ถอดแบบสวยมากครับ ออกแบบแบบเป็นเนื้อเงินแล้วก็นี่ฮะ สวยจริงๆ อย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยห้าสิบครับนี่ครับเห็นไหม หลวงพ่อเงินเนื้อเงิน เนื้อเงินน่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นเงินส่วนมากจะเป็นเงินผสม นี่ฮะ เห็นไหมน่ารักมาก สี่ร้อยห้าสิบรายการที่แปด นี่ครับพิจารณาดูนะครับสี่ร้อยห้าสิบ นี่นะฮะ รายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้า เก้านี่ครับ ขออนุญาตแกะเลยนะครับผม อันนี้เป็น หลวงพ่อปานครับ นี่ฮะหลวงพ่อปานขี่ ขี่ปลาหมอนะครับ เป็นพระเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยร่องรอยการฝนครูดเลยนะครับ ครูดแบบ แล้วดูเนื้อนะครับ ผมชอบเนื้อจริง เขา นี่ฮะ ไม่รู้ว่าเป็นการฝนหรือเป็นการ คูดหรือว่าเป็นการ ถูไถเนี่ย นี่ครับ มาแบบนี้เลย เนื้อดีนะครับ เนื้อสวย ธรรมชาติเขาได้ครับ นี่ครับ หลวงพ่อปานแล้วดูนะฮะ เห็นไหม อุดผง สวยเดิม อันนี้เอา เอา สามร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับอ่ะหลวงพ่อปานนะครับ สวยเดิมๆสามร้อยห้าสิบรายการที่เก้านะครับผม ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบอันนี้เป็น นี่ฮะพระท่ากระดานนะครับ พระท่ากระดานดูนะฮะ ความเก่า เลี่ยมอยู่ในโบราณนะครับเลี่ยมแบบเก่าๆเงี้ยดูนะครับ เห็นไหม แล้วดูนะฮะเห็นไหมครับ เป็นเนื้อเนื้อเขาแบบเป็นออก คล้ายๆนี่ฮะเนื้อ สนิมออกแดงๆหรือคราบไขความเก่าปกคลุมนะครับนี่ผมจะค่อยๆดูนะครับผม ชัดเจนเลยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ดูนะครับ เนี่ย โอ้ท่ากระดานเก่าจริงครับ อันนี้เนี่ยเนี่ยเก่ามากๆเลย แล้วดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม เนี่ยความเก่าเขาดูนะครับ นี่ฮะไม่ใช่ว่าสดวาวใหม่ๆนะครับนี่ฮะเก่าจริง นี่ครับดูนะดูการเลี่ยมเลี่ยมเนี่ย ต้องมีอายุอยู่แล้วครับนี่ฮะเห็นไหม คลาสสิก นี่ฮะพระท่ากระดานนะครับ แม่สวยจริงๆพระเองเนี่ย แล้วเก่าคลาสสิกมากดู เนื้อชินเก่าเลยดูตรงนี้นี่ฮะชอบตรงน้ำพายไง เนื้อชินเก่านะครับสวยจริง อันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับอ่ะท่ากระดานสี่ร้อยห้าสิบนะครับโอ้โหราคานี้ต้องจัดแล้วครับผม ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดวันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับผม รายการที่สิบเอ็ดนี่เป็นพระสมเด็จนะครับ ดูนะฮะสมเด็จ สมเด็จองค์นี้คือเป็นพระสมเด็จ เลี่ยมเก็บ เลี่ยมเก็บ นี่ฮะ ก็เก่าจริงคลาสสิกมาก นี่ครับมาดูชัดๆกันเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ฮะ ดูความเก่าของเขาดูนะครับเห็นไหม โอ้โห เนื้อเนี่ยสุดๆดูด้านหลังนะครับ แห้งแก๊กเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหเก่าคลาสสิกเอาเป็นว่าพี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับ หรือสนใจยังไงเนี่ยฮะเอาเอาสี่ร้อยนะครับรายการที่สิบเอ็ด สี่ร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ดพระสมเด็จ เนื้อหาค่อนข้างเก่า ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองเป็น พระปิดตานะฮะพระปิดตาหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา นี่ครับ เป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเนื้อหาเก่าๆอย่างเงี้ยดู โอ้โห เฮ้ยดูความเก่าเขา นี่ฮะ การหล่อ สวยงามครับปิดด้านข้างนี่ฮะปิดคล้ายๆด้านข้างนี่เป็นอ่าเขาเรียกว่ากวักครับด้านหน้าเป็นปิดกวักแล้วก็ปิดนี่ฮะ นี่ครับเก่าจริงเนื้อเนี่ยเป็นลายมุ้งนะฮะด้านข้างเห็นไหม นี่ฮะเก่ามากๆแล้วสวยคลาสสิกเอา เนียวห้าร้อยนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเนี่ยหายากพิมพ์อย่างเงี้ย นานๆจะเจอสักองค์ครับห้าร้อยบาทต่อไปรายการที่ ที่สิบสาม หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะฮะขี้ตาสร้อยสังวาน ดูนะครับเห็นไหมเราดูความเก่า ความเป็นธรรมชาติความแห้งนี่คือนี่ฮะ สาสนิมสนิมขึ้นตามองค์เนี้ยนี่คือผมบอกว่าพระต้องมีอายุแน่นอนนี่ฮะเห็นไหม สาแดงๆนี่ตะเข็บข้างครับนี่ครับ นี่ใต้ฐานนะครับเห็นไหม เนี่ย มีเม็ด เรียกว่าอะไรเม็ดขี้เบ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยฮะ โอ้สวยงามจริงๆครับพิมพ์ขี้ตานะฮะดูสี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่ สิบสามต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่นี่เป็นนี่ฮะอันนี้เขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้ เนี่ยตัดมาเป็นนี่ฮะตัดมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวให้ดูเลยครับนี่ฮะความเก่าเขา นี่ฮะเห็นไหม พระแผงตัดหรือเปล่าครับ นี่เห็นไหม โอ้โห เห็นไหมครับแล้วดูนะฮะ เนี่ย เป็นแบบนี้ครับเขาตัดมาแบบนี้ผมก็เอามาลงให้พี่ เอฟ ซี ได้พิจารณาดูนะครับนี่ฮะพระแผงตัด น่าจะเป็นพระแผงตัดเนื้อดิน เก่ามากเอาสี่ร้อยห้าสิบครับพระแผงตัดเนื้อดินนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่สิบสี่ สี่ร้อยห้าสิบต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้าอันนี้เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นี่ฮะ สวยเดิมๆ เสียนกลมๆนี่ฮะซอกแขนลึกๆมาดูนะครับความเก่าอันนี้เอา เอาสี่ร้อยแล้วกันครับอ่ะใต้ฐานนะครับนี่เป็นอย่างนี้ นี่ฮะเอาสี่ร้อยบาทรายการที่ สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกนี่ สิบหกเป็น นี่ฮะอันนี้ตะกรุดเก่านะตะกรุดเก่าข้างในผมว่าข้างในน่าจะมีตะกรุดสอดอยู่ นี่คือตะกรุด นี่ฮะเป็นเนื้อเงินเลยนะ อยู่ข้างในครับข้างในเนี่ยผมว่าน่าจะมี การสอดตะกรุดเก็บไว้ครับนี่ฮะเราไว้ใช้นะครับนี่เป็นปลอกเงินเลย ปลอกเงินเนี่ยผมพยายามแกะนะครับแกะออกยากมากแน่นปักเลย นี่ฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงลูกค้าไม่มีการปิดเดี๋ยวผมจะพยายามแกะออกให้ดูนะครับนี่ฮะ ถ้าลูกค้ายังไม่ปิดนะครับนี่ฮะ ตะกรุดเก่าๆไง อันนี้นะผมเอาห้าร้อยครับนี่ฮะห้าร้อยเป็นปลอกเงินนะครับปลอกเงิน นี่ครับรายการที่สิบหกตะกรุดปลอกเงิน ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็นนี่ฮะเขาเรียกว่าพระหูยานกุเก่านะครับ กุเก่าดูนะฮะความเก่าเขา ความแห้งของเนื้อชิน อันนี้เป็นชินเงินนะครับนี่ฮะ บางจุดก็มีการร่องรอยการระเบิดนิดๆหน่อยๆครับนี่ฮะนี่ฮะตรงบริเวณนี้ฮะเห็นไหม ตรงหัวไหล่มีร่องรอยการระเบิดของ เนื้อออกไปครับนี่ฮะเห็นไหม เป็นเนื้อชินกุเก่านะครับ นี่ฮะพระหูยาน โอ้โหเนื้อนี่สุดยอดเลยนะนี่ฮะ พระหูยาน สวยเดิมครับนี่ครับ นี่ฮะกุเก่า อันนี้เอาเอาห้าร้อยห้าสิบครับผมกุเก่านะครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดเป็น อันนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมคลาสสิกเนื้อหาค่อนข้างเก่ามากๆดูนะครับ นี่ฮะเห็นไหมคราบความเก่า ใบหน้านะครับนี่ฮะแล้วดู นี่ครับเห็นไหมเศียรท่านเป็นบาทเลย นี่ครับแล้วความเก่าตามซอกองค์พระ นี่โอ้โหแล้วดูตรงนี้ฮะนี่สวยจริงพระอย่างเงี้ย โอ้สวยจริงครับนี่ฮะใต้ฐานชัดเจนเลย นี่ครับ รายการนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบครับผมเอาหลวงพ่อเงิน สี่ร้อยห้าสิบโอ้ชัดเจนฮะอย่างเงี้ยชัดเจนเลย สี่ร้อยห้าสิบรายการที่สิบแปด ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้าเป็น นี่ครับ หลวงปู่ทวดวัดพระโคพิมพ์กรรมการนะครับนี่ฮะซอกแขนลึกๆเห็นไหมลึกมากนี่ครับเห็นไหมลึกมาก แล้วพระมวลสารแบบโอ้โหเยอะจริงๆนะฮะนี่ฮะ วัดพระโค ลึกมากนี่พิมพ์ใหญ่กรรมการนะครับ เห็นไหมมวลสาร โอ้ยเต็มหมดเลยครับนี่ฮะ นี่ด้านข้างนะครับเห็นไหม เนื้อว่านแห้งแก๊กเลยวัดพระโคนี่ครับ สวยงามนะครับวัดพระโคนี่ฮะ โอ้โห ครับ เป็นพระ ค่อนข้างที่ไม่ค่อยพบเจอน้อยครับนี่ฮะ เรียก ว่าพิมพ์กรรมการ นี่ฮะพิมพ์ใหญ่กรรมการนะครับ นี่เห็นไหม ดู โอ้โหเนื้อสวยจริงๆครับ นี่คือรายการที่สิบเก้านะครับผม เอาแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี ครับอันนี้นะฮะ เอา เอา หนึ่งพันห้าสิบบาทครับผมนี่ฮะบวกบางๆครับผมบวกห้าสิบบาทนะครับหนึ่งพันห้าสิบบาท ปู่ทวดวัดพระโคโอ้ดูง่ายครับนี่ฮะ ดูครับเนื้อว่านแห้งแก๊กเลย นี่ฮะผ้าอย่างเงี้ยหายากครับไม่ค่อยเจอนานๆจะเจอสักองค์ครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเป็น นี่ฮะ สมเด็จ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ พระอยู่ในถุงซีลเก่ามาก นี่ครับ นี่ฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์สังกตินะครับ นี่เม็ดมวลสารก้อนให้ดูนะฮะ สังกติมีหูแล้วดูเนื้อ นี่ครับค่อยๆ ดูนะครับ อือหือพระ เห็นไหมครับมีขอบด้วยนะ มาดูนะครับ นี่ครับ ด้านข้างครับธรรมชาติสวยจริงๆ ด้านหลังนะครับนี่ฮะมีเม็ดมวลสาร คลาสสิกนะครับนี่ครับ โอ้พระ สุดยอดเลยครับนี่ฮะ สังคติ นี่ฮะโอ้สวยจริงครับนี่ครับสังคตินะฮะธรรมชาติดูครับดูบริเวณตรงขอบครับธรรมชาติไหมครับเห็นไหม ไม่แข็งกระด้างครับสวยงามแล้วดูนะฮะ โอ้โหดูพลิกปั๊บด้านหลัง ด้านข้างอันนี้เอาห้าร้อยครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยนะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับผม ยี่สิบเอ็ดผมได้เนี้ยยกชุดเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นพระขันกับดาบแล้วก็เป็น น่าจะเป็นไม้จิ้มฟันนะครับไม้จิ้มฟันเดี๋ยวให้ดูทีละชิ้นครับนี่ฮะไม้จิ้มฟันน่าจะเป็นงอครับผม นี่ฮะ นี่ครับไม้จิ้มฟันขนโบราณเลยนะครับเอางอมาทำนะครับงอ นี่ฮะ นี่ครับสวยคลาสสิกจริงๆฮะ นี่ แม่ไม่ค่อยชัดครับ นี่ฮะไม้จิ้มฟันงอนะครับ อันนี้พระขันพระขันผมดูเป็นเขานะครับเขากวางครับนี่ฮะ แล้วมีร่องรอยการจานเต็มเลยนะฮะ เนี่ยนี่ฮะร่องรอยการจาน เต็มไปหมดเลยครับ พระขันนะเนี่ย จานแบบ นี่ฮะเห็นไหม โอ้จานเต็มเลยพระขันนี้ทำมาจากเขาครับ นี่ฮะน่าจะเป็นเขากวางอ่ะ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะพระขัน ต่อไปดาบเนี่ยนี่ฮะ ดาบก็น่าจะทำมาจากเขา มีร่องรอยการจานนะครับนี่ฮะทั้งดาบทั้งพระขันเนี่ยจานหมดเลย อันนี้ผมว่าน่าจะมาที่เดียวกันเนี่ยเก่าจริงคลาสสิกแล้วมันมากดูนะฮะ นี่ครับ แล้วดูนะฮะเนี่ยสามชิ้นเนี่ยครับเนี่ยสามองค์เนี่ยสามชิ้นเนี่ยผมเอาพันสองครับผมนี่ฮะ มาอย่างนี้เลยดูครับเขาไว้ใช้อย่างนี้เลยฮะ อันนี้ไม่ทราบสำนักจริงเป็นพระขันนะครับพระขัน กับดาบแล้วก็ไม้จิ้มฟันครับจิ้มฟันน่าจะเป็นงอ งอช้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอ่าเขาเรียกเขา เขากวางครับนี่ฮะมีร่องรอยการจานทุกองค์นะครับ นี่ฮะพันสองครับสามชิ้นนี้นี่ฮะโอ้คุ้มครับรายการที่เบนนะครับพันสอง นี่ครับ ต่อไป รายการที่ยี่สิบสองยี่สิบสอง ยี่สิบสองเอานี่ครับ ยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จนะฮะ สมเด็จนี่ครับสมเด็จ เขาเรียกว่าสมเด็จโพแปดก้านนะครับหลวงปู่โตะ ดูนะครับ เป็นพระดูง่ายสบายตาครับอันนี้เป็นพระ อ่าเป็นอีกพิมพ์ที่ไม่ได้แช่น้ำมนต์นะครับนี่ฮะ นี่มวลสารเขาเนี่ยดูเห็นไหมมวลสารนะครับนี่ครับ ดูนะครับมวลสาร แล้วดูด้านข้างนะครับเห็นไหม โอ้ผ้าดูง่ายจริงแล้วดูด้านหลัง เนี่ยคราบเหนอะอย่างเงี้ยเห็นไหม คราบเหนอะอย่างเงี้ยธรรมชาติเขาเลยเนี่ยนี่ฮะเห็นไหม โอ้โหแล้วผ้าเงี้ย นี่ฮะ ไม่มีอีกแล้วครับสวยๆนี่ฮะจะหลุดออกมาให้พี่พี เอฟ ซี ได้เห็นกันโอ้โหพระ นี่ฮะ ธรรมชาติเขา นี่เห็นไหมโพแปดก้านนะครับนี่ครับ สวยงามแล้วดูเนื้อคราบแป้งเดิมๆแล้วดูธรรมชาติเขา นี่ฮะ นี่ครับเอา แบ่งปันพี่พี เอฟ ซี เลยเอาพันสองครับผม ขออนุญาตเปิดที่พันสองนะครับ รายการที่สองอู้สวยงามครับหายากครับไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับวันนี้ได้มาน้อยนะครับผม นี่ฮะยี่สิบสามเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับผมจะให้ดูความเก่าของขี้ตาตรงนี้ ดูนะครับแล้วดู ซอกแขนดูตะเข็บข้างเนี่ยตะเข็บมีนะครับตะเข็บเห็นไหมแล้วเศียรพระท่าน แล้วดูเนื้อนะครับแล้วดูความเก่าความ เป็นธรรมชาตินี่คราบขี้เบ้าครับนี่ เดี๋ยวให้ดูคราบขี้เบ้า นี่ฮะ เห็นไหม เนี่ยตามซอกเห็นไหมนี่ฮะขี้เบ้าซอกอะเห็นไหม นี่ฮะแล้วดูความเก่าธรรมชาติ นี่ร่องรอยการแตก คือเกิดจากหุ่นเทียนนะครับเนี่ยเหมือนกับสร้อยสังวาลแหละแต่นี่มันแตก หุ่นเทียนแตกนี่ครับเห็นไหม ความเก่านี่ นี่ครับตะเข็บ แม่พระสวยงามจริงแล้วดูแบบ สบายตาเลยครับนี่ครับสวยนะครับพระอย่างเงี้ย นี่ฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนี่ยเนี่ยลอง ลองศึกษาหาข้อมูลลองเทียบพิมพ์ดูนะครับ ดูนะฮะใบหน้าเนี่ย นี่ฮะ แล้วดูบริเวณเนื้อเนี่ยโอ้สวยมาก ดูฮะเนี่ยธรรมชาติเขาได้หมดเลยครับนี่ฮะพลิกใต้ฐานปังเห็นไหม โอ้เก่ามากเลยใต้ฐานเนี่ยก้นเนี่ยเห็นไหม ร่องรอยยุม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 เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ฮะ รายการที่สาม เอาเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยนะครับราคานี้ผมบอกโอ้โหน่ารักมากเจ็ดร้อยบาทเนี่ย ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี่ครับเป็นอ่าอาจารย์แจ๊ะหน้านกฮูกครับสภาพอาจจะใช้มามั่งครับนี่ฮะ พระสภาพใช้ นี่ครับ เดิมๆเลยนี่ครับ ข้างแต่งเห็นไหม เราดูนะครับเนื้อเห็นไหมร่องรอย ความเก่าเนื้อนี่เป็นยุมยุมแล้วก็มีนี่ฮะเห็นไหมขี้เบ้าธรรมชาติเขาเลย นี่ฮะพระดูง่ายสบายตาครับนี่ครับ ถ้าเก็บทั้งทีเนี่ยเก็บแบบดูง่ายๆสบายตาเนี่ยนี่มีเม็ดขี้เบ้าแล้วดูการแต่งแต่งเก่านะครับไม่ใช่แต่งใหม่ เห็นไหมครับนี่ฮะ อาจารย์แจ๊ะ หลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะครับเจ้าวาดวัด บางคลาน องค์ต่อต่อ ต่อมาครับผม นี่เห็นไหมก้นใต้ฐานชัดเจนครับนี่ฮะ รายการที่ ยี่สิบสี่นะครับผมว่าเป็นพระที่ดูง่ายจริงครับ ดูนะครับ ดูนะเห็นไหม เนี่ยโอ้โหพระอย่างเงี้ยธรรมชาติเขาเลยครับนี่ครับ คือพระเขาเล่นหากันอยู่นะครับนี่ฮะ ลองเทียบข้อมูลลองเทียบพิมพ์ดูนะครับลองหาข้อมูลเทียบพิมพ์ดูนี่แต่งเก่านะไม่ใช่แต่งใหม่นะครับนี่สวยเดิมเลย นี่ฮะสวยเดิมๆเลยเอาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี เลยนะครับนี่ฮะ เห็นไหมโอ้ใต้ฐาน อันนี้เอา สองพันสองร้อย ครับผม สองพันสองร้อย บาทครับ บวกสองร้อยนะครับผมรายการที่สี่โอ้เก็บทีต้องเก็บสวยๆเลยครับ นี่ฮะ ต่อไปรายการที่ห้า อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้พิมพ์มีหู พระสภาพอาจจะนี่ฮะใช้มามั่งครับ นี่เห็นไหมคราบเขียวคราบอะไรติดองค์พระเห็นไหมครับ แล้วดูพระนะนี่ เห็นไหมครับ เสี้ยนนะครับเสี้ยนเล็กๆยิบๆตามนี่ฮะ เล็กตามองค์พระนี่เห็นไหม แล้วดูนิ้ว นิ้วมือครับเห็นไหมแหลมปิดเลย ดูนะครับนี่ครับ เป็นเตารีดนะครับเตารีด เตารีดมีหูครับนี่ฮะ พลิกด้านหลังนะครับดูนะครับ นี่ฮะวัดช้างให้ หลวงปู่ทวดตัวหนังสือดูนะครับนูนๆคมๆนี่ฮะหูเจาะเป็นปิ้นออกมา ดูการปั๊มนะครับเห็นไหม ฟัน ฟันตัวตัดเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมเก่ามากๆเลยดู นี่ฮะ โอ้โห สวยเดิมๆเลย นี่ฮะ ผมว่าพายเงี้ยดูง่ายครับ นี่ครับ ดูง่ายแล้วสวยจริงๆพลิกใต้ฐานปั๊บ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ปั๊มแล้วตัด โอ้คลาสสิกมาก นี่ครับ อันนี้เอา เอาหนึ่งพันสามร้อยบาทครับหนึ่งพันสามร้อยนะครับ อันนี้นะฮะบุทวดที่มีหู รายการที่ห้าต่อไปรายการที่หกรายการสุดท้าย อันนี้เป็นตะกรุดครับ นี่ฮะ ผมซื้อตะกรุด เจ้าของบอกว่าเจ้าของตะกรุดเนี่ย ให้ข้อมูลผมว่าเป็นหลวง ปู่สุขวัดโพไซทองครับ หรือหลวงพ่อทองสุขหลวงปู่สุขอะวัดโพไซทองครับ นี่ฮะ ผมจะให้ดู นี่ครับ เชือก นี่ครับ เห็นไหมการพันแล้วเนื้อตะกรุดนะครับ เป็นทองแดง นี่ฮะม้วนแล้วเก่ามากๆดูนะฮะ เห็นไหม คลาสสิกครับผ้าอย่างเงี้ย ดูฮะตะกรุดอย่างเงี้ยดู เห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ครับหรือพี่ๆจะดูเป็น อ่า หลวงพ่อจงก็ได้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างเนาะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็น หลวงปู่สุขหรือหลวงพ่อจงครับ เพราะว่า ศิลปะการพันก็คล้ายๆกันครับ นี่เอาเป็นว่าพี่ๆพิจารณาดีกว่าครับ เนี่ย เนื้อตะกรุดเก่านะ เป็นไส้ทองแดงแล้วพันตะกรุดด้วยเก่าจริงดูการพันครับคลาสสิกครับ เนี่ยพันเก็บเชือกข้างใน อันนี้โผล่ข้างนอกครับเห็นไหม นี่ฮะประสานกัน ผมว่าได้เป็นคนถักคนโบราณแน่นอนเลยดูนะฮะ อู้เชือกเก่ามากคลาสสิก อันนี้เอาพันสามครับ ขออนุญาตเปิดที่พันสามนะครับ นี่ฮะพระชุดนี้ขออนุญาตเปิดแรงหน่อยครับเพราะว่าทุนมาแรงมากครับเนี่ยบวกบางๆนะครับ เนี่ยเผื่อพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับ นี่คือรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่หกเอาหนึ่งพันสามร้อยบาทครับ บวกบางๆนะครับ ตะกรุด ก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆใดครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรสอบถามเราได้ครับ หรือ นี่ฮะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ